ไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามเสาเลยไม่ต้องข้ามเสาไม่ต้อามลนี่คืนไม่เอาอนนีคืนทุกบัตทุกวตัอาได้เลยกอกมือผมละมีเน่เอกมือตัวเองนะตอกเมาหนึ่งตอเปเลยครับาพับเลยครูพับเลยตีไม่ได้ผมเป็นเล็กเป็นการนู่อะไรนะโอ้โหร่นนี่่เบนตี้มาั้งขอคอรอันหนึ่งให้พี่ต่องมาด้วยคอรให้พี่ต่อมาอันนึง ตอนนี้เอาดูดูที่ผู้ใหญ่ทารใช้ไปสมต้นสาันโอเค ที่น้ t e n g ับ

เราเป็นสื่อไม่สั่งศิลปะมีเพื่อนจะไปสั่งเด่นต่างซื่อไหนไปดีนักโสงบ้า,านปนวนนะปร้อนาสที่ยังไม่มามีอะไรตอนเตีต้ยวไหมเอ้าเสื่อม <า S 3> นะอ่ะ เออร้อยเย็นอยู hmm. ่ตับอยู่ตับมันอ้สามหลหลังนี่ไม่ช้าเนี่ย đi lên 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 ดมันงะกันไมยากดมากัดมาัดมาัดมาอ้อตัอมองเป็บ้าัดคี่ต้นหนึ่งสองสาม็ี่้าาต้นเอ่อก็เลยก็ยรัดัเเปด้า้นดันอช่วยพี่พี่ด่าหาต้นพะเอา เอออะไรเรียกเรียกแต่พ่อครูเนาะเอาตังเมไหสร็จเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ให้เลยจ้ไม่ใช่เสร็จเมื่อไหร่พร้อมพร้อมจ้าพี่มณิทอ่ะพี่มณิทเนี่ยสบายสบายเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวนี้สบายเดี๋ยวจะเื่บอกว่าเรคุยห้าต้นห้ามือการใช้กี่ต้นสิบสองสิบใช้สิบสองต้นให้สองสองไปห้าต้น